ราวผ้าม่านอเนกประสงค์ยึดกับกำแพงไม่ต้องเจาะผนังนะครับ ตัวนี้มีสีขาวสีดำเนาะวิธีใช้ให้หมุนนะครับ หมุนไปทางซ้ายมันจะเข้านะครับผมแต่ถ้าหมุนมาทางขวาเนี่ยมันจะออกมานะครับ เห็นสั้นๆแบบนี้เดี๋ยวถ้าหมุนไปมันจะยาวขึ้นยาวขึ้นนะอ่ามาเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูอ่ะหมุนแบบไวนี่เห็นไหมยิ่งหมุนยิ่งยาวนะครับ จากสั้นๆเมื่อกี้ตอนนี้ยาวละแล้วถ้าอยากให้มันสั้นลงนะครับผมเอาวางลงเนี้ยมันไม่ลงนะเราต้องหมุนนะครับ หมุนอ่ะหมุน หมุนหมุนหมุนเนี่ยสั้นลงแล้วนะครับ มีสีขาวสีดำสีดำนี่ก็เหมือนกันนะครับอ่าหมุนก่อนอ่ะหมุนออกมานะครับ เราไม่ต้องเจาะผนังแล้วก็ใช้งานอเนกประสงค์นะครับทำม่านกั้นห้องน้ำทำอ่าราวห้อยของห้อยอะไรได้เลยนะครับ เนี่ยตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นตัววางไว้เฉยๆเนาะแต่ถ้าเป็นห้องน้ำอ่ะนึกถึงผนังแคบๆเนาะเราอยากห้อยไม้แขวนตาก